ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ก็มาพบกับผมทับมาพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะ ผมได้นำเหรียญของหลวงพ่อโสธร มาให้ได้ชมกันนะครับ ครับที่เห็นตรงนี้นะฮะก็เป็น เหรียญของหลวงพ่อโสธร อีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ ออก ไปจำนวนหลายๆรุ่นนะฮะ ครับสำหรับเหรียญองค์นี้นะก็เป็นเหรียญเงินนะครับ ครับเห็นหลังนี้นะฮะ ก็มีรายละเอียดตรงนี้นะฮะ ครับสำหรับพระองค์นี้นะฮะก็ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร ลงยาราชาวดี ลงยาสีเขียวนะครับ ครับสร้างใน ปีพ.ศ. 2539 นะครับ ก็ผ่านไปแล้วหลายปีนะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะก็มีการสร้างจำนวนไม่เยอะนะครับ สร้างในจำนวน 497 เหรียญนะฮะ ก็ค่อนข้างจะไม่เยอะนะฮะ ครับและด้านหน้าตรงนี้นะฮะก็ลงยาสีเขียวเห็นมีความสวยงามนะครับ กรอบก็จะเป็นลักษณะสีแดงๆตรงนี้นะฮะ อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะระบุ เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ เป็นบอกชื่อวัดชื่อจังหวัดนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็น เหรียญที่ได้มานานแล้วนะครับ ตอนที่ผมไปที่วัดนะครับก็ได้มานะฮะก็มีความสวยงามนะครับ ลงยาสีเขียวตรงนี้นะฮะก็มีความสวยงามทีเดียวนะฮะ หลวงพ่อโสธรก็ได้มีการออกมาหลายรุ่นนะฮะเยอะมากนะครับ ก็เป็นพระที่มีชื่อเสียงของ ทางภาคตะวันออกเรานี่นะฮะ ก็คนที่สนใจพระรุ่นนี้ก็สามารถ ลองเข้าไปดูได้นะฮะ ลองเข้าไปเช็คราคาดูนะครับ ก็น่าสะสมน่าเก็บทีเดียวนะครับมีความสวยงามนะฮะ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งของหลวงพ่อโสธรนะครับ แต่ละพิมพ์ก็จะมีหลากหลายสีนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลงยาสีแดงบ้างสีเขียวบ้างหรือไม่ก็สีเหลืองบ้างนะครับ ที่ผมได้มานี้ก็ลงยาสีเขียวนะครับ รุ่นนี้ก็ สร้างในจำนวน 497 เหรียญนะฮะ สร้างในปีพ.ศ. 2539 นะครับ ก็ เป็นพระที่หาไม่ยากนะครับ น่าสะสมไปบูชานะครับสำหรับ คนที่ ชอบพระลงยานะครับก็น่าเก็บนะฮะสวยทีเดียวนะฮะ อย่างเนื้ออย่างที่เห็นตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างจะ ดูไม่ยากนะครับ ครับอันนี้ด้านหลังตรงนี้นะฮะก็ เป็นลายลักษณ์อักษรเป็น ที่เห็นกันบ่อยๆนะฮะ ครับก็ตามที่ผมให้ชมตรงนี้นะครับ รายละเอียดของพระรุ่นนี้ก็ มีเท่าที่เห็นตรงนี้นะฮะ ก็น่าสะสมทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ ชอบพระประเภทนี้นะฮะ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ ครับสวัสดีครับ